เรียบร้อย ตะเพียนจีนครับ
ตัวน้อยนิด
ได้มาแล้วครับหนึ่งตัวครับ โอ้ ได้แล้วครับผมหนึ่งตัวครับปลาตะเพียน เรียบร้อยครับ จัดมาแล้วครับจัดมาแล้วหนึ่งตัวครับ จัดมาแล้ว หนึ่งตัวใหญ่ๆจริงๆเอ้า จัดไปอีกหนึ่งครับ โอ้โห เขาคนนี้มาพร้อมกับความหมานจริงๆ สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับผมบอลชาวไร่ครับ วันนี้ผมนะครับจะพาทุกคนไป หาปลาครับผม ที่ นาบ้านบัวขาวครับ วันนี้มาตกปลาครับผม นี่นะครับเราจะใช้เหยื่อล่อครับผม นี่เป็น เบ็ดกับหัวอาหารครับ ใช้ เบ็ดปักเข้าไปที่หัวอาหารแบบนี้นะครับ ครับ มาดูครับจะได้กี่ตัวครับ โอ้ ได้แล้วครับผมหนึ่งตัวครับปลาตะเพียน มันไม่มีความอะไรความกรอบ ของจริงปลายมันเล็ก
เริ่มโทษเบ็ดละ
เวลาปลากินมันจะ
เริ่มโทษเบ็ด เอายัง
รอครับรอ ได้ตัวเดียวเท่านั้นแหละ หมดแล้วนะ เรียบร้อย
ไม่ได้
เรียบร้อย ตะเพียนจีนครับ
ตัวน้อยนิด
ได้มาแล้วครับหนึ่งตัวครับ ตัวน้อยก็เอาครับเอาไปปิ้ง เพราะว่าปลาน่าจะเท่านี้แหละปล่อยมาปีเดียว ลดหลาย ตัวใหญ่เราต้องล่อครับ
จะไปไกลเกิน ไม้จะหักเนี่ยตกตาม
หมดครับ พกเข้ามา
ตัวเล็กกระติ๋วเหนียว เอาให้หน่อย
ได้มาแล้วครับ
เดี๋ยวจะเขาหัวอยู่ไปนะ
ได้มาแล้วครับอีกหนึ่งตัวครับ เมียได้2แต้มแล้วครับ ทีนี้เราจะเปลี่ยนเหยื่อนะครับอันนี้จะเป็นหอยเชอรี่ที่เก็บมาจาก สระนะครับเดี๋ยวจะไปทำการทุบแล้วก็ปาดกัน นี่นะครับทุกคนเราก็ได้หอยเชอรี่มาแล้วครับ ต่อไปเราก็จะมาทำการฉีกแล้วก็ ใส่เบ็ดนะครับ อันนี้ครับผม นี่จะเป็นการเปลี่ยนเหยื่อเป็นเหยื่อหอยเชอรี่ครับ นี่ครับ พอเกาะแล้วก็จะได้ประมาณนี้ มาคอยดูกันครับ หัวอาหารกินดีมากครับตอนนี้ รอลุ้นครับ หาย <laughs> มาดูเคล็ดลับการใส่เหยื่อครับผม <laughs> โอ้ หลุด ทุบแล้วก็เสียบเข้าไปที่นิ้ว
เออ เสียไปแล้วรอบนึง
โอ้ โดนแล้วครับโดนแล้ว
โดนหรือเปล่า
กระตุกอยู่นาทีหนึ่งเมื่อกี้
ไม่ใช่หลุดแล้วหรอ
เฮ้ย
หาย
เห
ตอดเฉยๆหรือเปล่า
มือนจะร่อนแล้วนะครับ เราต้องออกที่ปลาใหญ่ๆครับ ยังชิงสมรภูมิ เฮ้ย ไม่อยู่ครับไม่อยู่ เฮ้ย
หลุด
เรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับ
กระตุกกระต่ายหน่อย
โอ้โห ได้ไปอีกกี่ตัวแล้วครับตอนนี้
สี่ตัวแล้ว
<laughs>
เออเออ
เดี๋ยวผมเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะครับผม หอยเชอรี่ยังไม่ทำงานเลย
หมดแล้ว
หมดแล้วครับทุกคนยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ เอ้า จัดไปอีกหนึ่งครับ โอ้โห เขาคนนี้มาพร้อมกับความหมานจริงๆ เนี่ย บอกว่าให้เอาอะไรนะ ถังกระบะปูนนะครับมาใส่ปลา ตอนนี้ถังสียังไม่เต็มเลยครับ
บอด บอดจะไม่กิน
เรียบร้อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยดีใจครับโอ้โห
เอาไปขึ้นไปเอาออก
โอ้โห โห นี่ จัมโบ้สุดแล้วครับ ขนาด โอ้ หนึ่งฝ่ามือครับ นี่ครับโอ้โห เซียน ต้องเป็นเซียนจริงๆมากับเซียน นี่ครับผม โชคดีครับที่มากับเซียน ไม่งั้นไม่ได้กินครับวันนี้ ดูเทคนิคการใส่เหยื่อของเซียนครับ
เสียงก็ต้องมีการลองนั่นแหละ
ดูวิธีการหว่านเหยื่อ เกือบครับเมื่อกี้ เฮ้ยโอ้โห หลุดครับ เดี๋ยวคอยดูเซียนบอลครับทีนี้
เซียนบอลไม่ได้ตัวเดียวเองนะ
เซียนบอลเพิ่งได้ตัวเดียว เซียนรุ่นหยับไปเรื่อยๆครับเซียนนุ่น
เซียนบอลเริ่มมาแทนที่แล้วไง
เราตามเซียนนุ่นไปครับ
เอาถุงมา อิ่มแล้วดีใจแล้วถูกไหมล่ะ
ได้มาแล้วครับโอ้โห2 แต้ม นี่ครับตัวนี้ตัวใหญ่ครับ
แยกถังแล้วบอก ของเซียนบอลกับเซียนนุ่น
ทำไม
แยกถังแล้วบอก
เซียนนุ่นบอกว่าให้ไม่ให้อยู่ใกล้ครับผม
ของ
สองช็อตครับเมื่อกี้ไม่ได้สักตัวครับ สงสัยตกใจเสียงเซียนบอล โอ้ เซียนนุ่น อีกแล้วครับ ซัดไป ตัวใหญ่ๆครับเซียนนุ่นอีกแล้วครับ ขอเคล็ดลับการตกปลาหน่อยครับ
ไม่มีค่ะ
<laughs>
จุ่มไปทั่วเหรอคะ ตรงไหนมันกินกินค่ะ ตรงไหนมันไม่กินก็ไม่กิน
ครับตอนนี้กำลังหนีเซียนนุ่นนะครับ ไปหาทำเลเหมาะๆครับผม ว่าเซียนนุ่นเอาตัวใหญ่ไปหมดเลย เราจะมาในร่องน้ำที่ลึกกว่าครับ ตรงนี้จะลึกประมาณ 4-5 เมตรครับ เดี๋ยวขอเลือกมุมไปดีกันนะครับผม เซียนนุ่นจัดไปอีกแล้ว
โอ้โหหลุด ตัวบักใหญ่
เรียบร้อยครับ จัดมาแล้วครับจัดมาแล้วหนึ่งตัวครับ จัดมาแล้ว หนึ่งตัวใหญ่ๆจริงๆ
เสียบอลเสียบอลเข้าใจ
โอ้ เนี่ยครับ ใหญ่จริงๆครับจัดมาแล้ว
ก็อย่างเงี้ยแค่เนี้ย
เซียนนุ่นจัดไปอีกแล้วครับหนึ่ง
เอาไม่ได้ตัวเล็กนี่ก่อน
เอา บรรยากาศยามเย็นครับผม ไม่เห็นอะไรเลย เซียนนุ่นกำลังเอาอีกตัวสุดท้ายครับ
ไม่ได้ อ๋อ
พอ จัดไป10 กว่าตัวครับ ครับสรุปคลิปครับวันนี้เซียนบอลจัดไป3ตัวครับส่วนเซียนนุ่นจัดไป10ตัวครับ นี่ครับปลาเอาไปปิ้งไปลาบครับตอนเย็น ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ